สวัสดีครับ ผมหนิงชัยจากชอบรถครับทุกท่าน
ตอนนี้ผมก็อยู่กับ Mitsubishi Xpander Minor Change นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะขับทดสอบไปปราณบุรี ระยะทางก็พอประมาณเลย ก็น่าจะบอกถึงอัตราสิ้นเปลือง ขับดีขึ้นหรือเปล่า ตัวรถเป็นยังไงบ้าง รอตามชมกันนะครับ Mitsubishi Xpander เป็นรถ mini mpv แบบ เจ็ด ที่นั่ง รุ่น Minor Change ถูกเปิดตัวขึ้นในงาน Motor Show สองพันยี่สิบสอง ที่ผ่านมา แล้วก็เปิดราคาจำหน่ายในช่วงเดือนพฤษภาคม มีตัวเลือกทั้งหมด สอง รุ่นย่อย รุ่น จี แอล เอส แอล ที ดี ราคาจำหน่าย เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ซึ่งบวกเพิ่มจากโฉมก่อน Minor Change หนึ่งหมื่น บาท รุ่น จี ที แปดแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาท บวกเพิ่มจากก่อน Minor Change สามหมื่นสองพัน บาท มิติตัวรถ ยาว สี่พันห้าร้อยเก้าสิบสี่ มิลลิเมตร กว้าง หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ มิลลิเมตร สูง หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ มิลลิเมตร ความสูงใต้ท้องรถ สองร้อยยี่สิบ มิลลิเมตร จากตัวเลข Mitsubishi Xpander ก็เป็นรถที่มีความใหญ่ที่สุดในกลุ่มนี้ครับ การเปลี่ยนแปลงโฉม Minor Change เราขอสรุปให้ดังนี้นะครับ ออกแบบด้านหน้ารถใหม่ ล้อแม็กลายใหม่ สิบเจ็ด นิ้ว เปลี่ยนโช้คอัพหลังใหม่ ออกแบบด้านท้ายใหม่ ภายในห้องโดยสารปรับเปลี่ยนการออกแบบ คอนโซลหน้าแผงประตู และเบาะหนังที่มีฟีเจอร์ป้องกันร้อน Heat Guard ปรับปรุง rack และพวงมาลัยใหม่ ขุมกำลังเดิมคือเครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดห้า ลิตร ให้กำลัง หนึ่งร้อยห้า แรงม้า แรงบิด หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด นิวตันเมตร เกียร์ปรับปรุงใหม่นะครับ จากเดิม สี่ เอ ที เป็น ซี วี ที ทำให้มีอัตราการเคลมอัตราสิ้นเปลืองดีขึ้นจาก สิบห้าจุดสอง กิโลเมตรต่อลิตร เป็น สิบหกจุดสี่ กิโลเมตรต่อลิตร เพิ่มเบรกมือไฟฟ้าออโต้โฮ แอร์ปรับปุ่มควบคุมเป็นดิจิตอล แล้วก็มีฟังก์ชัน Max Cool เพิ่มเข้ามา หน้าจอรับรอง Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto ด้วยครับ
มาไปขึ้นรถกันครับ ฟ้า ว้าว
รถยังไม่ติดนะครับการจราจรคล่องตัวดีนะครับ
เห็นชัดเลยว่าจอใหม่ใหญ่ขึ้นโอ้ ข้างหน้านี้ก็ใหม่นะ แผงแผงแอร์ครับ ผมจำได้ในโฉมที่แล้วไม่ใช่อย่างนี้ พวงมาลัยก็ใหม่ โอ้ใหม่ใหม่เยอะใหม่เยอะ แล้วก็ สัมผัสแรกที่รู้สึกเข้ามาผมก็ว่า Xpander อ่ะ มันให้ความรู้สึกที่แบบไม่วัยรุ่นไม่เหมือนกับทาง Veloz เนอะที่มันดูแบบเป็นแบบออกเล่นสีขาวสีอะไรเงี้ยครับ มันดูวัยรุ่น อันนี้จะดูแบบผู้ใหญ่ภูมิฐานหรูหรามากกว่าครับ จะเป็นโทนนี้ฮะ อืม นี่หน้าจอตอนสตาร์ทนะฮะ เดี๋ยวผมก็กดทิปทิ้งเลย ตรงนี้แหละ นี่ trip A trip B มา เดี๋ยวผมกดให้ดู โอ้น้ำมันเต็มถัง เดี๋ยวนะ มันซัดไปได้แค่ สามร้อยสามสิบ กิโลเองเหรอ แต่ว่ามันอาจจะคิดจาก average วิ่งคราวที่แล้วอะครับ เดี๋ยวผมขอลองดูโว้ เอเวอเรส เจ็ดสิบเก้าจุดเก้า เหมือนจอดทิ้งนะ ผมละล้างทิ้งก่อน โอเค
โอเคนะครับ ตอนนี้รถหมายเลขหนึ่งกับหมายเลขเจ็ดนะครับ สามารถปิดไฟฉุกเฉินได้เลยนะครับ
อ่ะ โอเค ผมกด trip A เป็นศูนย์ศูนย์แล้วฮะ อ่ะ trip B ด้วยไหม trip B ด้วยดีกว่า จะไม่ทำไมของคนอื่นเขา นี่นะครับสำหรับหน้าจอ และตอนนี้ผมก็อยู่กับตัว Mitsubishi Xpander ใหม่นะครับ ซึ่งเปิดราคาแล้วนะฮะ มีทั้งหมด สอง รุ่นย่อย ก็คือตัว จี แอล เอส Limited อยู่ที่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท แล้วก็ตัวที่อยู่ข้างๆผมนี้นะครับ รุ่น จี ที นะครับ ก็ราคาอยู่เนี่ย แปดแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาท ซึ่งพอเปิดราคาออกมานะ ก็จะเห็นว่ามันแพงกว่า Veloz ตัวท็อปอยู่ประมาณ สามหมื่น บาทนะฮะ และการปรับปรุงหลักๆเลยในของ Xpander ที่เป็น Minor Change ครั้งนี้นะครับ ก็จะเป็นเรื่องของ detail การตกแต่งอุปกรณ์ภายนอก การออกแบบภายในใหม่ และที่เห็นเป็น main หลักๆเลยนะครับ ก็คือตัวเกียร์จากตัวเดิมที่เป็น สี่ เอ ที กลายเป็น ซี วี ที อ่ากระบอกโช้คใหญ่ขึ้นนะครับ เปลี่ยนแปลงล้อแม็กให้เป็นขนาด สิบเจ็ด นิ้วแบบ two-tone ซึ่งก็มีผลเรื่องของ ground clearance นะฮะ จากเดิมเนี่ยมัน สองร้อยสิบห้ามิลลิเมตรกลายเป็น สองร้อยยี่สิบมิลลิเมตร และนี่นะฮะ หน้าใหม่ของตัว Xpander เห็นไหมฮะ มันดูมี detail เยอะไปหมดเลย ดูเหมือนตรงนี้เป็นไฟ daylight ตรงนี้เหมือนเป็นไฟส่องอ่าไฟหน้า แต่ความจริงมันเป็นยังไง เดี๋ยวผมจะลองเปิดไฟแล้วจะเช็ค detail ครับ มันมีรายละเอียดการวาง layout วางอุปกรณ์ค่อนข้างเยอะมากเลยทีเดียว และนี่นะครับก็คือตัวชุดไฟใหม่ของตัวทาง Xpander นะ ตอนแรกผมเข้าใจว่าตรงนี้ครับเป็นแถบของ แอล อี ดี Daylight แต่ความจริงมันไม่ใช่เลย มันก็ยังเป็นฮาโลเจนเหมือนเดิมนะครับ โดยตรงสาม สามเส้นหลังเนี่ยครับจะเป็นไฟหรี่ แล้วก็สองเส้นหน้านี่ครับจะเป็นไฟเลี้ยวทั้งสองข้างเลยนะฮะ เห็นไหมฮะ นี่มันก็เป็นดีไซน์ที่แตกต่างจาก รถรุ่นรถรุ่นใหม่ๆอื่นๆนะที่มันมักจะมีไฟ daytime ใช่ไหมครับ เพราะนั้นอันนี้เป็นแค่ไฟหรี่ต้องเปิดเองเท่านั้นนะฮะ ตัวชุดไฟ นี่นะฮะชุดไฟส่องสว่าง ไฟสูงไฟต่ำภายในโคมแล้วครับ อันเดียวกันแล้วก็ นี่ฮะไฟอยู่ข้างบน โดยใช้เนี่ยเป็นโคมแบบ reflector อยู่เลยนะครับ แล้วก็หลอดแบบเป็นฮาโลเจน ด้านล่างนะครับอ่าก็ยังเป็นไฟตัดหมอกนะครับ แล้วก็เป็นโคมแบบ reflector พร้อมกับหลอดฮาโลเจน ซึ่ง ก็ คิว แอนด์ เอ คุยกับ Mitsubishi มานะเขาบอกว่า อ่าดีไซน์แบบนี้โคมแบบนี้มันก็มีความสว่างที่เพียงพอแล้วนะครับ แล้วก็ มันให้ระดับแสงที่ดีแล้ว เพราะนั้นเขาเลยไม่ได้คิดจะเปลี่ยนเป็นไฟ แอล อี ดี นะฮะ ก็เป็นจุดนี้แหละที่หลายๆ คนพูดว่าเออรถรุ่นใหม่แล้วอ่ะน่าจะเปลี่ยนเป็นไฟ แอล อี ดี อะเนาะหลอด แอล อี ดี แต่ก็ยังเลือกให้ฮาโลเจนอยู่นะครับ และนี่นะก็คือตัวดีไซน์กระจังหน้าใหม่นะครับจากโฉมเดิมเนี่ยมักจะเป็นโครเมียมใช่ไหมฮะ นี่ ตอนนี้กลายเป็นแบบสีดำ gloss นี่นะฮะ ซึ่ง part ส่วนเนี้ยถ้าเป็นสีอื่นก็สีขาวก็จะเห็นเป็นสีดำ gloss นะพอดีเป็นสีดำอาจจะดูกลืนไปหน่อยนะครับ ด้านล่างเขาก็เปลี่ยนดีไซน์นะ ตรงช่องดักอากาศเป็นตะแกรง นี่นะฮะ ตรงขอบชายอ่า ประมาณกันชนหน้านี่นะครับ และนี่ก็คือตัว part ใหม่อีกหนึ่งอย่างนะฮะคือตัวแบบล้อแม็กขนาด สิบเจ็ด นิ้ว two-tone ก็ด้านหน้าให้เป็น disc นะครับ ด้านหลังก็ให้เป็น drum นะฮะ ที่ด้านท้ายของ Xpander ใหม่ก็ถือว่าเปลี่ยนแปลงการออกแบบเยอะมากนะครับ ก็อย่างตัวฝากระโปรงนี่ ที่มีการเปลี่ยนแปลงนะฮะตัวชุดไฟ อ่า ด้านบนนะครับ ให้เป็นสปอยเลอร์พร้อมไฟเบรกดวงที่ สาม แล้วก็อ่ามี shark fin นะครับ เสาอากาศแบบ shark fin fin shark นี่ฮะแล้วก็ตรงท้ายก็จะเป็นแบบแผ่นสีเทาๆนะฮะ เหมือนกับอ่าคล้ายๆ อารมณ์แบบ diffuser นี่นะ ก้มลึกๆหน่อยก็จะเห็นปลายท่อ เดี๋ยวไปดูใต้ท้องรถหน่อยไหม อันนี้ก็คือใต้ท้องรถของ Xpander นะอ่าตอน Veloz ผมคงไม่ได้ถ่ายมาฮะแต่ตอนนี้ผมให้ดูความเรียบร้อยของทางอ่า Mitsubishi ผมว่างานดีนะ ค่อนข้างเรียบร้อยเลยจากที่ก้มมองนะฮะ แล้วก็นี่ฮะแกนโช้คหลังแบบใหม่ที่มันจะส่งผล ของเรื่องการขับขี่นะที่ใหญ่ขึ้นนะฮะ ดูครับ ไซส์ของโช้คนี่พร้อมกับ coil spring เอ่อได้ข่าวว่า coil spring ก็ถูกเปลี่ยนนะฮะ แต่ว่าไม่ไม่รู้เรื่องของพวกค่า K เราไปวัดกันที่ผลทดสอบดีกว่าว่ามันวิ่งดีขึ้นไหมเนาะ ก็หลังจากที่เห็นดีไซน์โดยรวมภายนอกของตัว Xpander ไปแล้วนะฮะ ผมก็จะบอกว่ามันเป็นจุดที่ถูกโจมตีเยอะมากนะฮะ ก็คือ เรื่องของอุปกรณ์เนี่ยแหละฮะที่มันดูให้ ยังเป็นแบบพวกฮาโลเจนยังไม่เป็น แอล อี ดี แต่ว่าโอ้ราคา มันขึ้นไปถึง แปดแสนเก้าหมื่น นะครับ ก็แล้วมันถามว่ามันดูแย่ไหมสำหรับผมนะ ผมจะบอกว่า Xpander ครับ มันเป็นรถที่น่าสวยอะความจริงถ้าในโคมจะเปลี่ยนเป็น แอล อี ดี มันก็ไม่ได้ดูสวยหรือว่าดูแย่ไปกว่านี้ เพราะมันก็จะเป็นโคมดีไซน์แบบนี้ แต่ว่าถ้าเปลี่ยนแค่หลอดเป็น แอล อี ดี หน่อยก็จะดีขึ้นนะ ผมคิดว่ามันเป็นเรื่องเล็กๆ น้อยๆอะครับ เอาล่ะ เดี๋ยวเราคงไปดูพวกภายในและการขับขี่กันต่อครับ นี่นะครับ เเห็นไหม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 เทียบกันนะกับ Xpander จะดูเห็นว่า Xpander กว้างกว่าเยอะเลยนะ เนาะ แล้วก็ความสูงอ่ะ เอ็กซ์ แอล เหมือนจะกินนิดนึง ก็เน้นกว้าง เน้นความสมประกอบสมส่วนเฮ้ยแต่ผมว่า จะได้จังเสียงไม่เข้า Xpander สวยกว่าเยอะ เอาพูดตรงๆ มองเนี่ยอ่ะดูเอง อย่างที่เห็นนี่นะครับ นี่คือออปชันใหม่เลยที่เพิ่มในตัว Minor Change นะครับ นั่นก็คือตัวหน้าจอ Infotainment แบบ Touch Screen นะครับ เก้า นิ้ว สเปคนี้ได้เฉพาะที่ไทยเท่านั้นนะครับ เพราะว่าเป็นหน้าจอ โอ อี เอ็ม อ่าคุณภาพของมันนะครับ ผมว่าอย่างที่เห็นเนี่ยบนภาพเห็นไหมฮะ เห็นการสะท้อนของหน้าจอไหม ใช่ครับ ผมว่ามันหน้าจอมันอะสะท้อนไม่ค่อยคมชัดครับ รวมถึงอ่ามันส่งผลต่อการ แสดงภาพอย่างเช่นกล้องถอยหลังนะครับ คันนี้ผมคิดว่ามัน ไม่ค่อยชัดเลยอะฮะ มีพอใช้งานดีกว่า แต่ยังดีนะครับ จอ เก้า นิ้วอันนี้สามารถต่อ Android Auto แล้วก็ Apple CarPlay ได้ครับ รวมถึงเสียงลำโพงที่ออกมานะ ที่เชื่อมต่อกับ Infotainment ผมว่าคุณภาพใช้ได้ครับ ระบบแอร์นะครับ ในตัว Xpander เนี่ย ถือว่ามีการปรับใหม่นะครับ อย่างที่เห็นเนี่ยมันจะเป็นจอแบบดิจิตอลใช่ไหมครับ ฟังก์ชันหลักๆ สามารถปรับโหมดการเป่าได้ครบทุกแบบนะครับ เป่าหัวเป่าเท้า เป่าเท้าพร้อมไล่ฝ้าหน้านะครับ รวมถึงมีระบบไฟไล่ฝ้าหน้า ไล่ฝ้าหลัง และนี่ก็เป็นฟังก์ชันพิเศษนะฮะ นี่ฮะ ระบบ Max Cool ก็เวลาเราขึ้นรถมาร้อนๆนะ กดทีหนึ่งนี่ มันจะเร่ง พัดลมให้เต็มเลยนะครับ รวมถึงความคูลด้วยนะ นี่กดอีกทีหนึ่งมันก็จะกลับมานะ แต่ก็ยืนยันนะ ข้อมูลนี้นี่คือเป็นจอแบบ ปรับแบบอนาล็อกข้างในนะ แต่ใช้ปุ่มกดแค่ดิจิตอล และสิ่งที่เหนือกว่า เอ็ม พี วี คันอื่นๆนะครับ Xpander เนี่ยเขาให้ตัวชุดแอร์นะครับเนี่ยฮะคอยเย็น สอง จุด ก็คือคอยเย็นเนี่ยข้างหน้ามันจะปรับอุณหภูมิเท่าไหร่ด้านตรงข้างบนเนี่ยฮะที่เป็น blower นอกจากการเป่าลมแอร์ออกมาแล้วที่ดูดลมภายในห้องโดยสารนะก็จะมีอ่า คอยเย็นทำให้แอร์ข้างหลังก็เย็นครับ ก็น่าจะเป็นตัวแอร์ที่ให้ความเย็นเนี่ยเหนือรถทุกคันใน เอ็ม พี วี ตอนนี้นะครับ ก็เป็นรถเป็นแอร์ที่เย็นที่สุดแล้วล่ะในกลุ่มของ mini mpv ตอนนี้ครับ ที่เท้าแขนนะครับ ตรงคอนโซลกลางผมว่ามันใหญ่แล้วก็มีการบุนุ่มใช้งานได้ดีเลยนะครับ ที่สำคัญนี่ฮะฟังก์ชัน ดีไซน์มาข้างในเป็นเหมือนกล่องเก็บทิชชู่ครับ ยกขึ้นมานี่สอดทิชชู่เก็บไว้ได้ เออประหยัดประหยัดเนื้อที่ดีครับ มีทิชชู่แล้วก็ไม่ดูรกในห้องโดยสารนะฮะ รวมถึงคอนโซลกลางเนี่ย กล่องตรงคอนโซลกลางเนี่ยใหญ่นะฮะ เห็นไหมว่า มีน้ำ ใส่ได้เต็มๆนะถึงสี่ขวดครับ นอกจากนี้นะฮะตัว Xpander เนี่ยเขา ยังทำพวกช่องเก็บของกระจุกกระจิกเล็กน้อยนะที่ตรงแผงประตูอย่างนี้เห็นไหมครับ เยอะ ใส่ขวดน้ำเอาจริงๆนะ ผมว่าตรงกลางสี่ข้างๆสาม ด้านหลังอีกโหรวมรวมกันน้ำสิบสอง สิบสาม ขวดนะเป็นโหลสำหรับ Xpander ในช่องต่างๆนะครับ ไม่รู้จะมีไว้เยอะขนาดไหน รับรองคันนี้ไม่มีขาดน้ำเก็บเรียบร้อย ตรงช่องเก็บของตรงคอนโซลหน้านะครับ ผมว่า Xpander ทำการบ้านมาดีฮะด้วยการให้ช่องชาร์จมาค่อนข้างเยอะ ใช้งานได้ สบายๆนะ โดยด้านบนเนี่ยถึงจะให้จ่ายไฟแค่ หนึ่งจุดห้า แอมป์นะครับ แต่มันก็สามารถเชื่อมต่อ กับตัวจอได้นะครับ ส่วนด้านล่างเนี่ยจะเป็นชาร์จไฟเท่านั้นเห็นไหมฮะ แต่ให้ สองจุดหนึ่ง แอมป์เลย เป็น Type A นะ ตรงด้านหน้าทั้งคู่ครับ พร้อมกับช่องไฟ สิบสอง โวลต์ อ่า ให้ดูนะฮะ อีกหนึ่งจุด และนี่นะครับก็คือช่องแอร์ตอนหลัง เห็นไหมฮะว่ามีอ่า ปรับอากาศได้ช่องนะฮะออกมาสี่ครับ แล้วก็สามารถปรับแรงลมได้ครับ โดยตรงนี้นะฮะในโฉม Minor Change เนี่ยเขามีการปรับปุ่มใหม่นะครับ จากเดิมเนี่ยมันกลุ่มปุ่มพลาสติก อันนี้ก็ดูดีดูหรูหราขึ้นนะครับ ด้วยเป็นวัสดุแบบ material ที่มันมี detail มากขึ้นนั่นเองเนาะรวมถึงการเล่นสีดำกับสีเงินนะฮะ ก็ปรับแรงลมได้ทั้งหมด สี่ ระดับครับ ส่วนความเย็นก็อิงจากด้านหน้านะครับ ในคอยเย็นปรับอุณหภูมิไว้เย็นเท่าไหร่เท่านั้นนะครับ มาลองดูกันนะครับว่าเบาะหน้าของตัว Xpander สามารถพับได้แบบไหนบ้างนะครับ นี่นะฮะการอยู่ตรงนี้ อ่ะมาด้านหน้า นี่คือด้านหน้าสุดแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะลองพับไปด้านหลังสุดนะครับ อืม นี่นี่นี่ให้ดูชัดๆ โอเคเลยนะ ผมว่าการพับเบาะเนี่ย สามารถพับได้เกือบนอนเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองนั่งให้ดูนะ และนี่ผมก็นอนอยู่ที่ตรงเบาะหน้านะครับถึงแม้มันจะไม่ใช่เป็นโซฟาซีทนะครับ แต่ก็ใช้นอนเอนพักหลังได้นะครับ ก็จะมีแบบไม่ได้ลาบไปเลยเนาะ เบาะนั่งแถวสองนะครับ นี่นะฮะ นี่ผมจะลองเลื่อนเบาะมาแล้วนะฮะรางเลื่อนเบาะ เลื่อนมาหน้าสุด ถามว่าเข้าได้ไหมที่แถวสามเข้าไม่ได้นะครับอันนี้จะเป็นจุดที่ด้อยกว่า Veloz อย่างเห็นได้ชัดนะว่าเมื่อของ Veloz เนี่ยรางเขาเหมือนเลื่อนได้เยอะนะฮะเดินเข้า โดยที่แนบตัวหน่อยเข้าได้นี่ผมเข้าไม่ได้เลยนะฮะยังไงเข้าไม่ได้ช่องนี้ เบาะแถวสอง สามารถพับเรียบได้นะครับ นี่ และนี่นะครับเมื่อเบาะแถวสองเนี่ย สามารถพับลงมาได้นะเนี่ยส่วนยี่สิบคือพับลงประมาณนี้นะครับ ก็เมื่อไม่ใช้นะเอามันลงมาเนี่ยก็จะเป็นที่วางแก้วด้านข้างให้ด้วยนะครับดีนะอันนี้ อืม แล้วก็ถ้าแบบอยากจะพับหมดแบบตลบขึ้นไปเลยก็จะแบ่งเป็นสี่สิบ หกสิบครับเนี่ยจะเห็นว่าตรงรอยเบาะมันไม่มีเดี๋ยวผมจะลองพับตลบให้ดูนะ จะขึ้นไหม ขึ้น นี่ โอ้ นี่ฮะตรงเบาะแถวสองฝั่งขวาเนี่ยที่เป็นฝั่งหกสิบอ่ะอ่าเหมือนจะพับขึ้นแล้วก็วางหงายได้นะผมลองอีกทีซิสำหรับแถวสามแถวนี้ อ๋อโอเค และนี่ก็คือฟังก์ชันการพับเบาะทั้งหมดเลยนะครับของตัวอ่า Xpander นะ อ๋อ ก็จะบอกว่านี่ฮะ ที่เบาะแถวสามผมลองมานั่งนะ Xpander ครับ ออกแบบมาให้ แถวหนึ่งแถวสองเนี่ยกว้างมากๆนะแต่แถวสามดูสิครับ มันแคบมากเลยนะสำหรับผู้ใหญ่ legroom ติดนะ แล้วก็ headroom ครับดูค่ะ ก็เกือบชน ก็ผมว่าแถวสามค่อนข้างอึดอัดนะสำหรับตัว Xpander โดยถ้าเทียบเรื่องของการนั่งโดยสารแถวสองแถวสามนะผมว่าตัว Veloz น่าจะเป็นเบอร์หนึ่งนะครับตอนนี้ แล้วก็ที่เบาะแถวสามนะครับอ่า มีช่องชาร์จไฟให้ด้วยนะครับ ก็มีช่องเป็นสิบสองโวลต์นี่ นี่ครับหนึ่งตำแหน่ง ก็โอเคแล้วสำหรับไฟสิบสองโวลต์นะฮะ นี่ก็คือที่เก็บสัมภาระห้องโดยสารนะครับเมื่อเอนเบาะนี่ฮะแถวสามมาสุดละมันได้แค่นี้เอง นี่นะก็จะมีประมาณนึงสำรวจได้หน่อย โอ้ด้านล่างก็เขาเปลี่ยนจากยางอะไหล่นะครับถูกเปลี่ยนนะให้เป็นชุดปะยางฉุกเฉินแทนแล้วก็มีช่องเก็บของให้อีกสองช่องเนาะ แล้วก็เบาะแถวสามนะฮะ เมื่อเวลาไม่ใช้เนี่ย ดึงพับเก็บผมว่า ให้ความเรียบที่ดีมากนะสำหรับตัว Xpander ก็ จากมุมมองของผมนะครับ ด้วยบอดี้รถเนี่ยที่มันใหญ่ที่สุดแล้ว แล้วก็หากพับเบาะทั้งหมดเป็นเบาะราบเนี่ย ผมว่าพื้นที่การขนสัมภาระทั้งหมดอ่ะอาจจะเหนือกว่า Veloz นะครับ แต่ก็เรื่องของการนั่งอ่ะก็จะเป็นอีกเรื่องหนึ่งเนาะ ตอนนี้นะครับผมก็ มาเป็นผู้โดยสารแล้วฮะ ก็จะรีวิวเรื่องของการขับ Xpander ให้ฟังครับ อย่างแรกเลย Xpander ฮะ ปรับเกียร์ใหม่จากเดิม ซี เอ ที เป็น ซี วี ที ผลลัพธ์ที่ได้ครับ ความ smooth แล้วก็อัตราที่เร่งแรงขึ้น รวมถึงอัตราประหยัดน้ำมัน ก็ เรื่องอัตราประหยัดน้ำมันเนี่ยเดี๋ยวไปดูตอนจบนะครับ แต่ว่าในเรื่องของความ smooth อ่ะ ผมว่าเห็นได้ชัดเลยฮะ มัน ไม่มีช่วงระหว่างรอยต่อของตัว เกียร์อีกแล้ว รวมถึง มิตซูบิชิเขาแจ้งมาว่าเขาเขาเขาก็ research ประมาณนึงแหละว่าถ้าเป็นเกียร์ สี่ เอ ที อะครับ ตอนช่วงระหว่างเปลี่ยนเกียร์เนี่ยมันทำให้แบบคนนั่งแถวสองแถวสามมันกระตุกแล้วมันแบบเวียนหัว พอเป็น ซี วี ที ก็เรียบๆแจ๋วขึ้น อัตราเร่ง จากเดิมเนี่ยประมาณ สิบห้า วินิดๆ เหลือ สิบสามจุดแปด มั้งหรือ สิบสามจุดหก วิ เดี๋ยวไปดูนะฮะ ก็ไวขึ้น อัตราประหยัดน้ำมันเนี่ย ถ้าตามเคลม Eco Sticker นะครับ สิบหกจุดสี่ เดี๋ยวเรามาดูกันนะ ก็โดยรวมเนี่ยพอไปกลับเป็นเกียร์ ซี วี ที ผมว่าแจ๋วฮะ โอเคเลย ในเรื่องของเครื่องยนต์นะครับ ตัวนี้นะก็เป็นเครื่องยนต์ MIVEC นะฮะ มีการปรับจูนด้วยนะ เขาบอกว่าปรับปรุงระบบ อี จี อาร์ แล้วก็ นอกนั้นก็ไม่ได้ทำอะไรแล้วล่ะ แค่ปรับปรุงระบบ อี จี อาร์ แรงม้าไปอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยห้า แรงม้า ซึ่งน้อยกว่า Veloz หนึ่ง หนึ่งแรงม้า แต่ว่าผลลัพธ์อะเรื่องของการทดสอบศูนย์ถึงร้อยเห็นนะฮะว่าของ Xpander มันไวกว่าครับ น่าจะเป็นด้วยเรื่องของ body นะฮะ ที่น้ำหนักอาจจะเบากว่า แล้วก็ ตัวข้างหลังนะฮะ ไม่มีล้ออะไรแล้วทำให้ตัวรถเบาขึ้น นี่ การขับขี่ พวงมาลัยครับ มีการปรับใหม่ อ่า เป็น Rack Impedance แล้วก็ เป็น อี พี เอส นะฮะ Power Steering Feeling ดีขึ้น ตัวที่แล้วอ่ะ Xpander อ่ะผมว่ามันขืนๆ มันไม่ smooth แล้วก็ไม่ค่อยคืนตัวนะครับ ตอนเนี้ย smooth คืนตัว แต่ว่า ไม่รู้อีท่าไหนนะ ผมว่า Xpander แบบ ตัวพวงมาลัยอะครับ มันมีแรงสะท้านจากตัวล้อส่งเข้ามาเยอะมาก แล้วซึ่งผมได้อัดตอนไว้ ไปดูกันปุ๊บ
เนี่ยมาละข้างหน้า ไม่ไม่ค่อยเห็นว่าไม่ไม่เหมือนทางเมื่อกี้มึงวิ่งช้าไป เออ เนี่ยเห็นเลย อืม
กลับมา อ่า เห็นไหมฮะ ว่ามันสะท้านมากๆ ระหว่างที่ผมขับอ่ะ อ่า ผมไม่ได้เจอทางที่มันเป็นแบบ เตือนให้แบบชะลออย่างนั้นนะฮะ แต่ว่าเหยียบแบบพวกที่เป็น อ่า เหมือนแบ่งแบ่งแบ่งเส้นการจราจรที่เป็นอ่าตัวบล็อกอิฐตัวตัวยังไงอะตัวบล็อกอลูมิเนียม อ่า เหยียบอย่างนั้นอ่ะ มันรู้สึกสะเทือนเข้ามาที่พวงมาลัยจริงๆนะ อ่า อันนี้เป็นข้อน่าสังเกตแล้วกันครับ แต่ถามว่า feeling โดยรวมมันแย่ไหมผมว่าไม่แย่ แต่มันสะเทือนเยอะไปไหมอ่ะ น่า น่าสงสัยนะ โอเค อีกอย่างหนึ่งในเรื่องของการขับขี่ Xpander ใหม่ปรับปรุงช่วงล่างด้วยนะครับ ตัวกระบอกโช้คหลังนะ ตามสเปคก็คือใหญ่ขึ้น ปรับสปริงอะไรด้วยแหละ แต่ว่า มันให้ feeling ทั้งหมดอะที่ผมขับวันนี้นะครับ ตัวของ Xpander ผมว่ามันจะแข็งแข็งแน่นแน่นแน่นกว่าตัว Veloz อย่างเห็นได้ชัดครับ ก็จะเป็น feeling คนละแบบอะ อย่างคนที่มากับผมอะเขาก็บอกว่าเอ้ยเขาชอบแบบ Veloz มากกว่า เพราะมันรู้สึกมันกำลังดี แต่ส่วนผมตัวผมเองอะผมชอบ Xpander มากกว่านะ มันรู้สึกมันนิ่มมันมันค่อนข้างแข็งกว่าหน่อยนิดนึง อ่ามันค่อนข้างแข็งกว่าหน่อยนึง แต่ว่ามัน firm อะฮะ เพราะนั้นเรื่องของช่วงล่างอะใครชอบแบบไหนผมว่ามันต้องลองนะ แต่ผมอยากให้รู้ไว้ว่าตัวของ Xpander มันค่อนข้างแข็งกว่า Veloz ครับ เรื่องของการเบรกเฮ้ยผมชื่นชอบเบรกของตัว Xpander นะ ผมว่าเบรกมันอะ น้ำหนักไม่ได้นิ่มไป ไม่ได้แข็งไปแล้วก็โอ้ feeling เบรกมันค่อนข้างดีครับ กดแล้วก็ เหมือนช่วง phase เบรกอะเลียเลียเบรกอะฮะ มันก็หนึบๆประมาณนึงแล้วกดอีกนิดนึง ใช้น้ำหนักไม่ต้องเยอะ มันก็แน่นแบบจึ๊กตลอดเลยฮะอ่า feel feeling เบรกของ Mitsubishi ผมว่าโอเคมากๆ ก็ อีกอย่างหนึ่งคือเรื่องของการเก็บเสียงครับ วันนี้ที่ขับมาฮะ ขับมา ร้อยยี่สิบ ขับมา ร้อยสามสิบ ในบางจังหวะ ร้อยสี่สิบ เฮ้ยผมว่า Xpander ทำได้ดีในเรื่องของการเก็บเสียงครับ ตามข้อมูลที่ผมรู้นะ เขา damp รถเยอะมากเลยเพราะใต้ท้องรถ รวมวัสดุด้านข้าง คอนโซลหน้า กระจกข้างหน้าเป็น acoustic glass ครับ เนี่ยทั้งหมดเนี่ยแหละ ผมว่ามันจะทำให้ตัวรถของ Xpander เงียบ แล้วก็อยากให้คุณมาลองครับ ไม่ต้องเชื่อผมก็ได้แหละ วิ่ง ร้อยยี่สิบ วิ่ง ร้อยสามสิบ ผมว่า Xpander เนี่ย ถ้าชอบความสุนทรีนะ เรื่องของการขับอ่ะมันเหนือกว่า Veloz อย่างเห็นได้ชัดมากในเรื่องของความเงียบ เสียงเครื่องยนต์ไม่ดังไม่ไม่อะไรเลย เพราะฉะนั้น ก็โอเคฮะ เอ๊ะเดี๋ยวเสียงเครื่องยนต์ไม่ดัง ก็ไม่ใช่หรอกไม่เชิงหรอกเนาะเสียงเครื่องยนต์น่ะถ้าเร่งมากๆก็ดังอ่ะแต่ว่าในวิ่งเวลาปกติอย่างของ Veloz อะครับผมวิ่งประมาณสักร้อย ร้อยหนึ่งหรือบางจังหวะที่แบบแค่เหยียบนิดนึงอ่ะเหมือนเขาพยายามทำรอบให้สูงตลอดเวลาฮะมันก็เลยมีเสียงดังตลอดเวลาเลย แต่ถ้าของมิตซูถ้าคุณกระทืบจริงๆอ่ะเหยียบสุดจริงๆอ่ะผมว่ามันถึงจะแบบดังฮะนอกนั้นถ้าขับธรรมดาเนี่ย smooth smooth เงียบๆลื่นดูแนวผู้ดีมากกว่า อ่าสำหรับการขับขี่ก็ประมาณนี้ครับ แล้ววันนี้นะครับผมก็ได้ขับ Mitsubishi Xpander เนี่ยจากกรุงเทพมาถึงปราณบุรีนะ ระยะทางนะครับ ตามหน้าปัดก็คือ สองร้อยสามสิบห้า กิโลเมตร อัตราสิ้นเปลืองเฉลี่ยที่ได้ อยู่ที่ หกจุดหก ลิตรต่อ หนึ่งร้อย กิโลเมตร อ่าหารเฉลี่ยครับ อยู่ที่ประมาณ สิบห้า กมต่อลิตร อ่าซึ่งทำอัตราสิ้นเปลืองได้ดีกว่าโฉมเดิม โฉมเดิมเนี่ยเป็นเกียร์ สี่ เอ ที พอคันนี้เป็น ซี วี ที เนี่ยอ่านอกจาก smooth ขึ้นแล้วล่ะในเรื่องของการขับขี่ อัตราสิ้นเปลืองเนี่ย อ่า สิบห้า กว่ากว่าเนี่ยบน Eco Sticker นะครับเขาเคลมไว้อยู่ที่ สิบหกจุดสี่ กิโลเมตรต่อลิตร พอได้ สิบห้า กว่าโอ้โหมันหนีกันไม่เยอะ แล้วก็จะให้เห็นว่า อัตราสิ้นเปลืองอ่ะเฉลี่ยใกล้เคียงกับ Veloz เนาะ Veloz ก็ สิบสี่ กว่า แล้วก็ของตัวอ่า Xpander ก็คือ สิบห้า กว่า เพราะฉะนั้นในเรื่องของอัตราสิ้นเปลืองผมว่ามันไม่หนีกันเยอะนะครับ